ไปเลย เอาให้อยู่นะชนะนะลงมาแล้วให้หมดอ่ะ แม่พลินสู้ไหมครับแม่พลินสู้ไหมครับ เลยนะท้าเลยลงมาหมดเลยดูสิดูสิ จัดเลยปล้ำอิ่มจัดเลย โอเค
Shake about it. Alright. Shake, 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 shake.
โอเคครับเจอเลยครับผมอ้าวกรรมการเริ่ม อู้ เอาละครับน้องๆเอาอยู่น้อง อยู่ที่แม่ผลิตแม่ผลิตส่งไปที่ แม่ผลิตด้านขวามือด้านขวามือส่งมาตรงกลางน้องๆลุมนะเออได้เลยได้เลยเอาเลยเอาอยู่เอาอยู่ เออนั่นแหละ มาพวกได้ครับขึ้นมาเรื่อยๆครับ โอเคส่งมาประตูฮะตอนนี้ปล้ำอิ่มนะครับ เต็มสนามไม่รู้ใครเป็นใครครับขาวหมดเลยครับผมโอเคเอา เข้าแล้วเข้าเลยเข้าใกล้ๆมาชิดเลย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 เออนั่นแหละมาชิดเลย เอาเลยเอามาชิดเลยเอาใครมาชิดได้มาชิดเลยเร็ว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 เอาเอาเร็ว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 แม่ ไม่เข้าประตูนะครับ ปล้ำอิ่มตอนนี้เต็มสนามไม่รู้ใครเป็นใครครับขาวหมดทั้งหมดเลยครับ โอเคครับปล้ำอิ่มทุ่มครับ ไม่รู้นะถ้าถ้าป้าปิ่มแพ้แล้วลงโทษคืนนี้
หนุ่มๆคนไหนโสดอยู่ขอเสียงดังๆหน่อยครับวันนี้พี่น้อง
เอาโทษอยู่คนจะได้ไปแล้ว นั่นแหละ
วันนี้นะ อยากถาม
เข้าถึงบอลหน่อยถึงบอลหน่อยถึงบอลหน่อยลุมเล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 ยเอาเลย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 ลุมเลยเอาเลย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  ไม่ลุมเลยคนตั้งเยอะแยะเอาลุมเลยเข้าไปเลยกอดเอวกอดเอว แม่สอนดีนะ บอกแล้ว นะครับ เอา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 ชนเสา
คนคนนี่เนาะ
ลูกน้องกูตายชนเสาแล้ว เบรกไม่มีเอา เอาต่อต่อเลยโอเค ทุ่มทุ่มทุ่มหัว เออเนี่ย โอเคเอาเร็ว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 ไปแล้วส่งเพื่อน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 โอ้ยเสร็จเลยเอาเอาลูก
สาวๆคนไหนหินใหญ่ขอเสียงหน่อยครับวันนี้ หินใหญ่นะฮะหินใหญ่ทุกคนเลย
สาวๆคนไหนหินใหญ่หินใหญ่หินใหญ่เขาบอกหินใหญ่นะ
จะไว้ฟันหินน้อง
เออมาแล้วครับเต็มที่เต็มที่เต็มที่สุดแล้วครับปลั้มอิ่มปลั้มเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เข้ามาแล้วไม่เข้านะครับไม่เข้านะครับ ปลั้มอิ่มเต็มสนามนะครับคู่ต่อไปนะฮะเตรียมตัวนะครับทีมไหนคุณแนนจัดด้วย
วันนี้ขอบคุณน้องเจมส์ด้วย
เอาละครับปลั้มอิ่มจับลูกได้ตั้งเตะเลยครับเข้าเข้า ไม่เข้าครับ
เธอใช้รักว่าใครผู้ชายใช้ไม่ได้แก้เหงา
หนึ่งสองส่งให้เบอร์สิบสี่สิบสี่ลุมนะครับลุมเลยลุมเลยลุมเลยเออ
อยากให้
เอาเลยเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่จับคันเร่งคันเร่งจับคันเร่งจับคันเร่งจับคันเร่ง
ก็ยอม
ลุยเลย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 เอาเลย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 ไม่เข้าแล้วครับ
ก็น่ากลัวเลย
โอ้
เตะก้านคอเลย
โอเคครับ
แต่ว่าเธอมาเธอมาไม่มาให้ไวกว่านี้
เอารับดูด้วยครับรับดูด้วยเพื่อนทุ่มให้แล้วโอเคเอาเอาเลยเตะเตะเข้าเอาเลย ไม่เข้าครับลุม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 
ล้มจะเข้าไปก่อนเลย
โอ้ โอ้ย ตาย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 เดี๋ยวจะใช้มือตัวเนี้ยใช้เท้าเตะไม่ได้เลย โอเคครับต่อครับต่อครับส่งมาทางประตูนะครับส่งมาที่ แม่ผลิตผลิตเอาอยู่ต่อไปเลยก่อนไปเลยก่อนเลยก่อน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 ไม่อยู่นะครับไม่อยู่โอเคสั่งรู้ได้ครับ
เราขอเสียงปรบมือกับ มิวสิกครับในค่ำคืนนี้
โอ้ย
คนที่มีบาปกรรมแต่สุดใจแล้วไม่เป็นเลิฟประจำมันก็หา
เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ครับผม หนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์ไปแล้วครับแม่ผลิตได้นำไปแล้วหนึ่งศูนย์ครับผม โอเค นะครับ
ที่พูดจาลิ้นรัวว่าลิ้นเดียง
ป้าบีมเตรียมตัวป้าบีมเตรียมตัวบาดเจ็บออกมาก่อนนะบาดเจ็บจะไม่ฝืน <laughs> โอเคป้าบีมเคลียร์เลยครับเคลียร์บอลเลยครับส่งให้เพื่อนเลย
ห้ามมันมา
อ่า ไปเลยไปเลยไปเลยเอาไปเลยไปเลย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  เลยเลยเลย โอ้ เอาอยู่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  เร็วๆเลยเอาอยู่เราคนที่อยู่ล็อกเลยล็อกเลยล็อกต้องเอวกอดเอวกอดไว้กอดไว้กอดไว้
ใช้มือได้ใช้มือได้
ใช้มือกอดเอว เอาอยู่โอ้ตายตายน้องกูตายแล้วเอา ลงมาแล้วเบอร์สิบสี่เออเบอร์สิบครับเบอร์สิบเรียกอยู่ครับเบอร์สิบเรียกอยู่ครับเอาอยู่กอดไว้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 เลยกอดไว้เลย เอาเลยเลยลุยเลยลุยเลยเวลาน้อยแล้ว เดี๋ยวเลยเลยเลยลุยลุยลุยกันชนหักเลย เอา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  ล็อกไว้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  โดนไฟเลยโดนไฟเลยโดนไฟโดนไฟโดนไฟ
โดนลูกตา
ลูกกระตา
โอ้มือไวน่ากลัว โอ้
บาดเจ็บหนึ่งคนเอา เอา พยาบาลพยาบาลมีไหมพยาบาลตกกระตากันแล้ว โอ้ย โอ้ย เอาเลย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 เอาให้ ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้วลูกตาหายไปแล้วหนึ่งตา โอ้ย ไปเลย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 เอา เอาเลยเลย กอดไว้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 ดงเรื่องไว้กอดไปเลย กอดไปเลยกอดไว้กอดไว้กอดไว้โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ตายตายตาย คุณเหนื่อยกับมึงเหมือนกันเลยวะโอ้
อันนี้บิ๊กซีแล้วกันนะครับขวามือนะเลิกเกม
เอาบอลลงก่อนเลยเอาลุ่มเลยเอาบอลมาเคลียร์ก่อนเข้าไปแล้วหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งเท่าครับหนึ่งเท่า เอามาเอามามาเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยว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  เดี๋ยวลงมาตั้งก่อน เอาลงมาตั้งกันสนามก่อน
ไม่สน ไม่สนใจกรรมการเลย
โอ้ย สงสารคนพากหน่อยเลยเนาะ โอเคโอเค อ่าตั้งเตะนะครับส่งมาเลยครับเอาลงมาเลยลงเลยลงเลยเอาเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ ลงเลยลงเลยลงเลยลงลงเข้าไปเลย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 เอา เออนั่นแหละเออ เออ โอ้ย หนึ่งเท่านะครับโดยที่ใครชนะคู่นี้เอา ส่งไปด้านขวาครับและขึ้นด้านขวานะครับด้านขวาจับได้แล้วนะครับมองหาเพื่อนเพื่อนส่งมาเราเลือกอยู่นะครับตอนนี้ส่งมาส่งมาที่ประตูประตูประตูมาน้องๆเอาอยู่กอดเอวไว้เลยเอามาอยู่กอดเอวไว้เลยโอ้ยเด้อโอ้ยเด้อสองศูนย์สองหนึ่งนะครับเข้าไปแล้วครับบอกแล้วให้ลุมหน่อยไม่ยอมลุมเลย ลุมทีก็จกกระตากันเลยไม่ไหวนะ นะครับโอเคสองหนึ่งแล้วนะครับ เอาให้อยู่เอาให้อยู่ครับเอาให้อยู่ โอเคครับเราเป็นคนเคลียร์ครับโอเคเอาตั้งลูกดีๆเอาไปเลยไปเลยไปเลยเอาได้ไหมได้ไหมได้ไหมเข้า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 ได้ไหมเอาเร็ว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 ล้างมาแล้ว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 เร็ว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 เฮ้ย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 ส่งไปส่งไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูก็เหนื่อยมาแรงนะโอ้ยตายตาย เอาลุกเอาลุกก่อนได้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 เลย เอาขึ้นไปบนเลยขึ้นบนเลยขึ้นหาเลยไปลุมมาเลยลุมเลยลุมเลย ขึ้นไปเจ้ขึ้นไปเลยลุมเลย ลุมเลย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  เข้าไปแล้วครับพี่น้องสามหนึ่งครับสามหนึ่ง ไม่รู้นะ ห้าร้อยหายเลยนะจะบอกให้นะ ห้าร้อยหายเลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาเลยครับ
ลำโพง ลำโพงดับ
รอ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 เอาหมดแล้วละ
ไม่ได้ชาร์จลำโพง ของใคร มาจัดเด็ดเลย
เดี๋ยวอย่าพูดลืมเลย รอรอ
ลำโพงลำโพงชาร์จแบตลำโพง
มีมีไฟอยู่
อ๋อได้แล้ว
รอรอ
โลหนึ่งสองสาม แบตเตอรี่น่าจะหมดนะครับชาร์จออน
นี่เป็นโฆษกทีมชาตินะคะ
หนึ่งสองสามสี่ โอ้ไปไหนแล้วนะหายไปแล้วนะ หายไปแล้วครับเอ๊ะ รถหนึ่งสองสามสี่โอ้ย มันก็หมดคนลงอ่ะหมดแล้วหมดแล้ว
แบตแบตไม่ป่ะแบตไม่ โอ้ยพลาดช็อตเด็ดเลยป๋า โอ้ยไม่เม็ดแบตหมดก่อน
แบตหมดก่อน
ไม่มีแบตสำรองเหรอ
ไม่มีเลย
ขอ พลาดช็อตเด็ดเลย ฟุตบอลคู่พิเศษนะครับคู่พิเศษระหว่างน้องๆร้านปลั้มอิ่มฮะร้านปลั้มอิ่ม ตลาดบัวทองครับ
ลงทีหายเลย หายเลยลงอีกทีนึงอ่ะ
แล้วก็ทีม
ไปเลยไปเลยลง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 
เอ้ย
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
เอ้ย
เลยเลยลบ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 ก่อนไว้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 เร็วลุมเลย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 
ทีมร้านปลั้มอิ่ม ใส่กระโปรงฮะ กับทีมแม่ไพลิน เฉียวไหมเฉียวมาก โอ้เสียดายแบตหมดก่อนน่าเสียดาย กำลังช็อต เออไม่ได้เลย
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคมาแล้วมาแล้วอ่ะประตู ประตูระวังนะประตูหำหายนี่จะบอกนะ โอเคลุมเลยเลยลุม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 เลยเออต่อไปเราต้องเล่นแบบลุมนะครับลุมเข้าไปเลยนะประกบซ้ายบขวากลับแล้วก็กำเบรกไว้ด้วย รู้จักปากกำเบรกตัวไหนกำเบรก เบรกมือ จับเบรกมือให้ดี โอเคเอา เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วมาก่อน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  เอาไปเลยไปเลยขึ้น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 ไปเลยโอเคไปเพื่อนเพื่อนเราไปเลยเอาเลยเลยเลยเอ้ย ไปแล้วไปแล้วเอาลุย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  จับเบรกมือให้ดีนะจับเบรกมือดีจับเบรกมือไว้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  <laughs> โอ้ยตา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 ยเอาเอาเอาเลยเอา เอาเลยเร็วลุยลุยลุยเอาเข้ามาเลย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  โอ้ยตายตายโอเคครับแล้วครับ สามสี่หนึ่งแล้วสี่สามสี่สามสี่สาม น้องๆกลยุทธ์ดีๆกำเบรกมือด้วยนะระวังรถไหล น้องต้องต้องอย่าลืมเบรกมือนะตุ้ม
โอ้ ย
เอาละครับลงเลยลงเลยลงเลย หมดเวลาครับผมโอเค
ผมฟุตบอลคู่พิเศษนะครับผมน้องๆร้านปลั้มอิ่ม
แม่ไพลิน
กับร้านทีม
นำไปหนึ่งประตูนะครับ
ทีมแม่ไพลินนะ
สี่ต่อสามนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ต่อไปครึ่งหลัง ฝาครึ่งหลังครึ่งหลังแม่ไพลินคนนิ่งครึ่งหลัง
อ่า ครึ่งหลังนะครับครึ่งต่อไปนะครับพักอีกนิดนึงครับจะเป็นแม่ไพลินกับคนนิ่งนะครับนี่ของจริงนะครับ นะฮะ
พอตอนลมชมดาว ประตูดวงดาวมารับ
โดนเกี่ยวนะโดนเล็บเกี่ยวใช่ไหม
สนับสนุนโดยชุดกีฬามาทดอ ใส่แล้วดูดี มีเสน่ห์เท่แบบมีสไตล์